สวัสดีครับ ผมโต้ง พัคกะยาจก สี่คูณสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงรถยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเป็นยี่ห้อที่อยู่ในตำนานแล้วก็อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ
Artlist dot I O.
ยี่ห้อรถที่ว่านี้ก็คือ จี๊ป นะครับ รถที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมากนะครับแล้วก็
Music licensing reimagined.
เป็นรถที่ใช้ในสงครามโลกนะครับ ครั้งที่สองกำเนิดขึ้นนะครับ ด้วยบริษัท Willys Overland นะครับ ด้วยความที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วเนี่ยทำให้จี๊ปผลิตรถรุ่นต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับ ตั้งแต่ ซี เจ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหลายรหัสมากนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยและมาพูดถึงตัวที่อยู่ข้างๆผมก็คือ
Artlist dot I O.
ซี เจห้า นะครับ รถ ซี เจ ห้า เนี่ย ตัวเนี้ยใน ใน ในรุ่น ซี เจ ห้า เองก็จะผลิตมาหลายๆ body นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่รุ่น Tuxedo นะครับ Tuxedo เนี่ยก็จะเป็นตัว Clark หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
Music licensing reimagined.
มีด้วยกัน สี่ ตัวสำหรับ Tuxedo เอกลักษณ์ของ Tuxedo เนี่ยก็จะมียางอะไหล่ที่อยู่ท้ายๆรถนะครับ แล้วก็มีถังน้ำมันที่ยังอยู่ใต้เบาะคนนั่ง ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ ต่อจาก Tuxedo หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเนี่ยก็จะไปเป็น Renegade นะครับ Renegade ก็จะมี Renegade หนึ่ง สอง นะครับ ตัว ตัว Renegade เนี้ย
Artlist dot I O.
ก็ จะมีช่วงหน้าที่ยาวขึ้นละ เพราะว่าจะต้องอมีการยัดเครื่อง วี แปด ลงไปนะครับ เพิ่มอัตราความเร็วแรงนะครับ ที่ชาวอเมริกันชนต้องการนะครับ หลังจาก Renegade หนึ่ง สอง แล้วเนี่ยก็จะไปเป็น
Music licensing reimagined.
Super Jeep Super Jeep นี่ก็จะมีลวดลายสีสันที่สวยงาม แต่ก็ body ก็จะใกล้ๆเคียงกัน แล้วก็ในปีถัดๆมาก็จะเป็น Golden Eagle นะครับ ถัดออกมาอีกก็จะเป็นรุ่น
Artlist dot I O.
Golden Hawk นะครับ ตามลำดับมาเรื่อยๆครับ ครับ และข้างๆผมนี้ก็คือ ซี เจ ห้า Renegade นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงน่าจะหมดยุคของสงครามโลกแล้วนะครับ เป็นช่วงที่
Music licensing reimagined.
Willys Overland เปลี่ยน เปลี่ยนมือมาเป็น Willy Motor โดยบริษัทไกเซอร์มอเตอร์นะครับ เป็น เทคโอเวอร์มานะครับ Renegade นี่ก็จะเป็นรุ่นที่ทาง Willy Motor เป็นผู้ผลิตแล้วนะครับ ก็คือ ด้วยด้วยด้วยสมรรถนะที่เยี่ยมยอดของเขาที่อยู่ เป็นออฟโรดเต็มตัวแล้วก็ไปในทุกถิ่นทุกที่ทุรกันดารทำให้
Artlist I O.
อเมริกันชนเองก็อยากจะได้ใช้นะครับทำให้ Willys Motor ผลิตรุ่นนี้ออกมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ถังน้ำมันก็ ย้ายไปอยู่ข้างหลังเพื่อ ไม่ต้องมานั่งดมน้ำมันนะครับ
Music licensing reimagined.
ก็จะไปเป็นการตลาด แล้วก็ให้พลเรือนและพลเรือนได้ใช้นะครับ สิ่งที่ Renegade เปลี่ยนแปลงมาจาก ทักซิโดก็คือช่วง ห้องเครื่องที่ใหญ่และกว้างขึ้นเพื่อ ยัดเครื่อง วี แปด เข้าไป เพิ่มสมรรถนะเรื่องของความเร็วนะครับ เพื่อวิ่งถนนดำได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ตอบสนอง อเมริกันชนนะครับ ส่วน ถามว่า
Artlist dot I O.
ทำไมเป็นรุ่น Renegade ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็คือทรยศนะครับ จาก สื่อบางสื่อนะครับ สื่อบางสื่อที่ที่ที่เขียนออกมานะครับ เนื่องจากเป็นรถจี๊ปที่ใช้ใน สงครามนะครับ ก็ยังไม่ได้ผลิตออกมามาให้พลเรือนใช้
Music licensing reimagined.
สื่อบางสื่อแจ้งว่ารุ่นนี้ที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อ ขายสู่ท้องตลาด ให้อเมริกันชนได้ใช้ก็เลยเป็นชื่อ Renegade ขึ้นมา อันนี้ผมก็ อ้างอิงมาจาก หนังสือเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ มาถึงตัวที่อยู่ข้างๆผมสักทีนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น CJ ห้า นะครับ Renegade ตัวนี้ผมได้มาแบบ
Music licensing reimagined.
เดิมๆนะครับ ยังเตี้ยๆอยู่นะครับ ก็ ด้วยด้วยด้วยความที่ ชอบในในการในภาพยนตร์นะครับ Transformer นะครับ ก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ เป็นรถคันสีเหลืองๆ ก็คือ Bumblebee ผมเลยตั้งชื่อเขาคือ Bumblebee นะครับ เรามาดูส่วนต่างๆของ Bumblebee กันครับ Bumblebee ได้ถูกจัดทรงขึ้นนะครับในแบบของ
Artlist dot I O.
พักยาจกของเรานะครับ ก็คือจะ อ้วนๆอวบๆนะครับ แนวคิดของผมมาจากตอนสมัยเด็กๆก็คือไปเที่ยวพัทยานะครับ เราก็ เห็นฝรั่งเช่ารถจี๊ปพัทยาแล้วก็ชอบมาตั้งแต่บัดนั้นก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยได้ครอบครองมันผมก็จะแต่งคล้ายๆกับจี๊ปพัทยา
Music licensing reimagined.
อ่ะมาดูรายละเอียดกันครับ